ตามมาตามมา
โอ้ย
เหนื่อยไหม
หนึ่ง
อ้าวลงยังลงยังมา
โอ
ลงลง้
ย โอ้ย
โอ้ย นี่ครับอยู่บนยอดเขา เหลียงซาน
ทุ่ง
นี่คือน้องฟรีน
โอ้มา
บอยอุ้มแล้วไม่เอาเดินเดินเร็วอีกหน่อยเดียว เร็ว ฝึกวิทยายุทธเดินอย่างเดียว ลงมา ไหวไหม ไหวไหม อ้าวไหวไหม ไหวเปล่า บอกก่อนไหวเปล่า
ไหว
ไหวลุก ลุกเดินมาอ้าวเอาอะไรใส่ปาก ลุกเดินมา เอาหนึ่งสองอึ๊บ ไปงั้นพ่อไปแล้วนะ
ไปเถอะ
เร็วพ่อไปแล้วเว้ย นี่ดูเฟซนี่